สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้เราอยู่ที่คนรักษ์สวนCAFE ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันนะคะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ไปสั่งอาหารกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่นะคะ คนรักษ์สวน
ภายในนะคะบรรยากาศก็จะโปร่งโล่งค่ะ แล้วก็นั่งสบายนะคะ มาดูขนมกันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มีเค้กมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆในร้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นอาหารค่ะ ที่หนูสั่งมานะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ น้ำสตรอเบอรี่โซดาอร่อยมากเลยค่ะ
ที่ร้านก็มีทั้งขนมหวานแล้วก็อาหารคาวนะคะ น้ำเชื่อมเยิ้มๆเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทานหมดภายในพริบตาเลย
ชิมเลย
ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่หนูสั่งมาค่ะ นี่ภายในร้านนะคะ ก็ประดับตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลย
มาเล่นชิงช้ากันดีกว่าค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีจุดชิงช้าแล้วก็
ใช่ค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ไปที่อื่นกันเลย โซนที่หนูมานี้นะคะ ก็เป็นโซน workspace ค่ะ นี่ ห้องเป็นห้องโถงเลยนะคะ เป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ มีโซฟาด้วยค่ะ ก็
มานั่งทำงานก็มานั่งที่นี่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับการมาเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยว
เราไปดูที่อื่นกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกของคาเฟ่กันบ้างนะคะ ไปกันเลย เดินตามมาเลยนะคะ
นี่ตรงนี้มีบ่อปลาด้วยค่ะ น่ารักมาก มีปลานะคะ เป็นแบบน่ารักมากเลย เป็นสีสันสวยงามเลยนะคะ
ปลาคาร์ฟ ใช่ปลาคาร์ฟค่ะ
อ๋อ ปลาคาร์ฟนี่เอง
นั่งพักแป๊บแล้วก็ไปดูโซนอื่นกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปโซนแคคตัสกันดีกว่านะคะ ไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ เข้ามาถึงแล้ว
โอ้โห นั่งสบายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห มาดูแคคตัสกันดีกว่า
มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นของโรงเรียนบ้านจิตประสงค์นะคะ โอเค เดี๋ยวดูอีกสักพักก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ
บรรยากาศรอบนอกนะคะก็คือดีมากๆเลยค่ะ ประดับต้นไม้ได้สวยมากเลยนะคะ ถ่ายรูปได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ละมุมนี่ก็คือสวยมาก นอกจากมีต้นไม้ที่ร่มรื่นแล้วนะคะ ก็ยังมีเซรามิกของดีประจำจังหวัดราชบุรีมาตกแต่งเพิ่มด้วยค่ะ เป็นมุมที่ใครมาเนี่ยน่าจะมาถ่ายรูปมากที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะทุกคน
อันนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่น่ารักน่ารักนะคะ ในจังหวัดราชบุรีค่ะ ใครอยากมาก็แวะมาได้นะคะ ที่ KONRUKSUAN CAFE นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ บ๊ายบาย